ครับวันนี้เราจะพามาดูคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้ เป็น รถปี ห้าเก้า นะครับ คันนี้ เครื่องเกียร์ดีครับ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมไม่เคยแกะ คันนี้ก็ไม่ไอไม่ดันนะครับ คลัตช์เดิมครับ ไม่เคยแกะ เครื่องเกียร์เดิม คันนี้ก็ราคา สามแสน
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
เล่มพร้อมโอน
เล่มทะเบียนพร้อมโอนครับ
ปีห้า
ปีห้าเก้านะครับ
เครื่องเสียง
เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครับ คันนี้ท้ายไม่หอนนะครับ ไฮดรอลิกขึ้นลงไวปกตินะครับ ด้านหน้า ตัวนี้จะเป็น ผานห้านะครับ ท้ายเงียบครับ ท้ายไม่หอน คันนี้สีเดิมๆนะครับ สีเดิม ท้ายเงียบมากครับ ก็สำหรับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนปีห้าเก้า เครื่องเกียร์เดิมคลัตช์ไม่เคยแกะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอนะครับ
สี่เจ็ด เอส พี
อ๋อ สี่เจ็ด เอส พี เราก็มีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ครับ สี่เจ็ด เอส พี เพิ่งเอาเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ อันนี้เป็น ผานตรงรุ่นครับ ผานหก สีเดิมครับ สี่เจ็ด เอส พี ไม่แน่ใจครับว่าปีไหนเพราะว่าเพิ่งเอาเข้ามานะครับ นี้สีเดิมครับ
ไม่ให้แกะจักอย่าง
คลัตช์ก็ไม่เคยแกะ เครื่องเกียร์เดิม
เพิ่งมายังไม่ล้าง
ไม่ไอไม่ดันนะครับ ยังไม่ได้ล้างครับคันนี้เพิ่งเอามา รถปีไหน
รถปีห้าแปด
คันนี้รถปีห้าแปดนะครับ
ใช่ไม่เคยแกะ
ท้ายไม่เคยแกะนะครับ นี่ครับ
ฐานใหญ่
พันใหญ่ครับ พันใหญ่ตรงรุ่น
ยี่สิบสองสี่หกเอฟ
ตั้งเสียงเครื่องวะ
สามแสนห้าหมื่นห้าพันเหมือนกัน
คันนี้ก็สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทเหมือนกันครับ
ยางดี
ยางดีสี่เส้นครับ
เกี่ยว ไม่ได้
เดี๋ยว
ผมไม่ได้ลง
เราจะพาไปดูรถเกี่ยวข้าวนะครับ
รถตักก็มีครับ
อันนี้ก็รถตักนะครับ เป็น สามหก เอส พี ปี
ปีห้าแปดห้าแปด
ห้า ห้าแปด นะครับ คันนี้ นี่
พร้อมใช้เหมือนกัน
พร้อมใช้ครับ ตัก
อุปกรณ์ มีตัวถ่วงกับตัก
อุปกรณ์มีตัวถ่วงกับตักนะครับ
สามแสนเอ้ยสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้เล่มพร้อมโอนทุกคันครับ
เล่มพร้อมโอน เล่ม น่าจะเล่มพร้อมชุดโอน
เล่มพร้อมชุดโอนครับ นี่นะครับตัวถ่วง เดี๋ยวพาไปดูรถเกี่ยวข้าวครับ
ช่วงตรงนี้ช่วงตรงนี้ มันเลยตรงนี้
คันนี้เป็นรถ ดี ซี เจ็ด สิบ จี นะครับ ตรงรุ่นครับ ปีห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ด
ชั่วโมงสามพัน
ชั่วโมง สามพัน ชั่วโมงนะครับ
แท็กดี
แท็กดีครับ
สองเส้น
แท็กดีสองเส้น
เบื้องต้นใช้งานได้ปก
เกียวดันคอสปริง เบื้องต้นใช้งานได้
ตู้เบา
ปกติทุกอย่างนะครับ
ทุกอย่าง
ตู้สวยครับทางนี้
ความช่วงล่างข้างไทย
ช่วงล่าง แท็กสวยๆเลยครับ คันนี้ก็เครื่องเดิม เกียร์เดิม
ครับ
ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
เล่มพร้อมโอน
เล่มพร้อมโอนครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถ ติดต่อได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด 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 ห้า เจ็ด นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็
ยังไงวันนี้รีวิวคนเนี่ย
เดี๋ยวดูคันนี้นะครับ คันนี้
แล้วตัดหญ้า
เอาไว้ตัดหญ้านะครับ คันนี้เป็น L ยี่หกศูนย์ห้า นะครับ
เครื่องไม่เคยแกะ
เครื่องไม่เคยแกะครับ เครื่องเดิม
คาร์ดก็ไม่เคยแกะ
ครับ ไม่เคยแกะเลยครับ
เครื่องนิ่มๆคันนี้
อันนี้เครื่องนิ่มมากครับ
ตัวนี้น่าจะมีดันหน้าอย่างเดียว
ตัวนี้มีดันหน้าอย่างเดียวนะครับ ราคา
ราคาไม่บอกดีกว่า
ราคายัง
เดี๋ยวจะไว้
ไม่ได้บอกนะครับ
ตัดหญ้า
ยังมีสี่เส้นครับ ก็สำหรับใครชอบคันไหนก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ